โอ้ เพียบเลยทุกคนนี่ นี่เราเล่นทรายเราเดี๋ยวเราจะซ่อนไว้ตรงนี้นะคะ กบกบไป กบกบกบ
เต่าหาย เต่าหาย
ฮะ
นั่นสิ มันหายไปไหนอ่ะ เราไม่รู้เลยอ่ะว่าเต่ามันหายไปไหนอ่ะ ตามหาที เฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคน
เฮ้ย ทุกคน เจอไหม เจอไหมเจอเต่าไหม
เราต้องดูนะทุกคน
เย
เจอแล้วเย้
้
เราช่วยเต่า
คน และก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับพวกเราค่ะ
โอ้ย
คิดเป็นอะไรครับ
ตาหาติด ตาขาติดออกมาหรือยัง ออกมาเลยยังข้างอยู่
เอาไปแล้วอันดานาไปช่วยป๊าก่อนแล้วคนป๊าป๊าขาติดอยู่ที่ทราย
ออกไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไง
ทำไงดีอันดานา
หมดแล้ว
ขุดแล้วอันดาอันนาที่ขุดมาขุดแล้วคิ้วมาขุดแล้ว
ชีอันนาอันดา
ทุกคนตอนนี้หมามากำลังเดินตามหาอันนาอันดาแล้วก็อีคิวนะคะ ไม่รู้ว่าเด็กๆไปไหนกันนะคะ ทุกคนช่วยกันมองหาให้หมาม้าหน่อยค่ะเห็นไหมคะอันนาอันดาหายไปไหนเอ่ย ซ้ายก็ไม่มีฝั่งนี้มีไหม ฝั่งขวาก็ไม่มีทุกคน อันดานะหายไปไหน อันนาอันดาอยู่ไหนกันนะ วิ หมาม้าเห็นแวบๆว่าใช่ไหมน่ะ เห็นแต่ไกลๆเลยตัวเล็กๆน่าจะน่าจะเป็นอีคิวหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหมคะในอีคิวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อีคิว อันดาอันดาทำไมมาซ่อนอยู่ตรงนี้หมาม้าเดินตามหาตั้งนานหาไม่เจอ อ๋อวันนี้เด็กๆจะมาเล่นทะเลกันค่ะทุกคน โอ้โหชายหาดกว้างมากๆเลย ตรงนี้เขาก็มีชิงช้าให้เด็กๆไว้นั่งด้วยนะ แล้วก็เด็กๆสามารถเล่นชายหาดได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าอันนาอันดาและก็อีคิวกำลังทำอะไรอยู่นะคะ โอ้ยมาม้าเดินมาซะเหนื่อยเลยนะคะ เย้เจออันนาอันดาแล้วทุกค
โอ้ย
น
ทุกคนไปไหนมาเนี่ย
<laughs> ทุกคนไปไหนมาทุกคนไปตามหาอันดานามาหาไม่เจออ่ะ ดานาไม่ยอมรอเลยอ่ะ
เล่นทะเลไม่ได้
ทำไมอะคะเล่นได้สิคะ นี่ไงคะเล่นได้ค่ะลูก
เล่นได้เหรอ
เดี๋ยวเรามีอุปกรณ์เล่นทรายมาด้วยนะคะ
ไอ้อยากเล่น
โอเคเดี๋ยวมาม้าหยิบให้นี่นี่ โอ้ เพียบเลยทุกคนนี่ นี่เราเล่นทรายแล้วก็มีอุปกรณ์เสริมนะคะทุกคนนี่ อันดานาเขียนอะไรคะลูก ทุกคน อันนาเขียนคำว่าทุกคนนะคะ ทุกคนมาทำไมคะ
มา มาเล่นได้
ทุกคนมาเล่นทรายกัน
ให้เอาไป
มันต้องให้มันเต็มหรือเปล่าอันนา มันถึงจะเป็นแม่พิมพ์ได้อะค่ะ
ใช่แต่อนาก็จะ
โอ้ยอันนามีของเพียบเลยทุกคนนี่มีเต่าด้วยน้องเต่า
เดี๋ยว
น้องเต่าน้องเต่าอุ้ยเต่ามีหลายตัวมากทุกคนนี่ นี่มีสีน้ำเงินสีแดง มีไหมมีไหมนี่นี่นี่
โย
ก็มีสีเขียว
อันนาอันดาแล้วก็ทุกคน
อันนาอันนาค่ะทุกคน ยาฮู เต่าลูกเต่าลูกเต่า ทุกคนเราเจอเต่า อันนานะเจอเต่าทะเลนี่ ไอ้คิวเต่าทะเลเต่าทะเล นี่เต่าทะเล ลูกเต่าลูกเต่าคิวเก็บลูกเต่าขึ้นมาด้วยแล้วลูกเต่า เต่าว่ายน้ำมาแล้วคิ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 วเต่าไปแล้ว
Later.
อันดานะลูกเต่าหายไป เต่าหาย เต่าอยู่ไหนลูกคิวเต่าอยู่ไหนครับ อ๋ออยู่กับคิวตัวหนึ่งใช่ไหมนี่สีเขียวใช่ไหม
น้ำมันลึกจัง
อันดานะเต่าเต่าเจอแล้วแล้วแล้วเก็บมาลูก มาครบไหมครบไหม เต่าหนีลงไปเล่นทะเลอย่างเดียวเลยนะคะตอนนี้
จับได้นะ
เต่าจะลงแต่ทะเลใช่ไหมลูก
เดี๋ยวอานาจะทำหลุมให้เต่า
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวอันนาเดี๋ยวเราต้องขุดหลุมซ่อนเต่าให้ป๊าป๊าหาเต่าโอเคไหม
โอเค
โอเคอะ
วงประมาณนี้
โอ้เราก็ต้องวงให้ป๊าเห็นสิลูก เอาเอาหลุมเล็กๆพอลูก เออเราไปซ่อนเต่าไม่ให้ป๊าเห็น
เดี๋ยวค่อยเอาเส้นออก
อ่ะโอเค ออกแบบไปก่อน อันดาเราเอาเต่าสามตัวไปซ่อนกันไม่ให้ป๊าป๊าหาเร็ว
อานาจะขุดหลุมไว้ก่อน
เอาแล้วเต่าหายไปไหนหมดแล้วอ่ะเอานี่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 สองตัวนี่ เอาสองตัวนี้ไปซ่อนแล้ว อันดาซ่อนตัวสีแดงเดี๋ยวให้นาซ่อนตัวสีน้ำเงินนะ โอเคไหม แล้วแล้วเดี๋ยวเราไปหลอกป๊าป๊ากันว่าเต่าหาย ให้ให้ให้อีคิวล่อป๊าป๊าไปเตะบอลก่อน ไอคิวอีคิวไปทางไหนครับ คิวไปไหนครับ
เต่าเต่าสีอะไรดี
อันนาซ่อนสีน้ำเงินน่ะเดี๋ยวอันดาซ่อนสีแดง
เต่าเหลือแดง
นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะซ่อนไว้ตรงนี้นะคะ กบกบไป กบกบกบ
มาเดี๋ยวอานาจะ
โอเคอ่ะ เรียบร้อยไหมต้องทำให้เนียนๆหน่อยลูกเนียนๆหน่อยอ่ะเนียนๆหน่อยโอเค ส่วนของอันดาจะไปซ่อนไว้ตรงนู้นนะคะทุกคน ขออีคิวนี่ไม่ต้องซ่อนนะคะหลบไว้ตรงนั้นพอ มาดูซิว่าป๊าป๊าจะหาเจอไหมนะคะ
นะชอบ เจอรูปู
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปบอก อี คิว ให้ อี คิว มาหากับป๊าป๊าดีกว่า โอเคไหม
อามาเจอรูปูตรง
ไหนคะลูกปู
อานาเอาทรายกบ
อ้าว <laughs> ออกจากบ้านไม่ได้แล้วโดนอนากบไปแล้ว
อานาจะทำอะไรบางอย่างจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน
โอเค โอเค อ๋อแล้วทำสัญลักษณ์ไว้ใช่ไหม
เต่าหาย เต่าหาย
ฮะ
เต่า
นั่นสิ มันหายไปไหนอ่ะ เราไม่รู้เลยอ่ะว่าเต่ามันหายไปไหนอ่ะ
เรียน
ตามหาที่
บ๊ายบาย
เต่าอยู่ไหน ทุกคนเต่าอยู่ไหนอยู่ในทะเลหรือเปล่า
มาอยู่ในทะเลมาอยู่ในทะเลไม่ตกอ่ะ
นี่ไง นี่ไงอันดาเต่าไปแล้วนั่นไงเจอแล้วตัวหนึ่งนี่ไง
มาช่วยด้วยนะ
เดี๋ยวเราไปช่วยเต่าขึ้นมาก่อนเร็ว
เฮ้ยมีหลุมตรงนี้
ได้ยังได้ยัง
มีหลุม
ได้หนึ่งตัวนี่ อะไรสองตัวอยู่ไหนอะคิว เต่าหายไปสองตัว
ไม่รู้นะ
เราลองไปหาซิคิว คิวหาเต่ากันเร็ว
เดี๋ยวแล้วลูกบอลลูกบอลเราจากทะเล
ได้บอลมาฟรีเลย คิวได้บอลฟรี ของ อี คิว ไง อี คิว มาไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปช่วยกันตามหาเต่าก่อนป๊าป๊าไปหาเต่าให้เราลูกก่อนเร็ว อันนาทำอะไรอ่ะ
หาเต่าเหรอลูก
หาไม่เจอ อันนาหาไม่เจอแล้วไม่รู้ซ่อนไว้ตรงไหนทุกคน
จำไม่ได้แล้วเหรอว่าเราทำอะไรไว้อะ
อันนาทำอะไรไว้ลูก
สัญลักษณ์
สัญลักษณ์
ตรงนี้
อ่ะ
ของ
อ่ะ ป๊าป๊าต้องไปตามหาเต่าแล้ว ไม่มีไม่มี เต่าอยู่ไหน อ่ะกบไม่เรียบร้อยก่อนลูก เรียบร้อยยังอันนาซ่อนเรียบร้อยยังคะ สัญลักษณ์อย่างเงี้ยเหรอคะ อันดาแล้วอันดาจะจำได้ไหมอันดาซ่อนไว้ตรงไหนอะลูก อันอันดาจำได้ไหมลูก
ต้องอยู่ที่ฟ้า
อ๋อซ่อนสัญลักษณ์ไว้เหรอคะลูก <laughs> อันนี้คืออะไรอะเต่าอยู่ตรงนี้เหรอลูก
ไม่ใช่อันนี้มันจุดแล้วเราเอาที่ ลงไป แล้วเราก็จะเจอมัน
อ๋อโอเคโอเค งั้นเราฝังเต่าไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ
ดูสัญลักษณ์แฮะ ของอนาหายไปไหนแล้วอีกตัวหนึ่ง
อ่ะ ทุกคนเต่าอนาหาย นี่เปล่าอนาตรงนี้เปล่าลูก
อันนา จะไม่หายอีกตัวหนึ่ง
มีสองตัวเหรอของนามีกี่ตัวลูก สองตัว อ่ะซ่อนไว้ก่อนเราไปเล่นน้ำก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาหามัน แล้วถ้าใครเจอเต่าคนนั้นจะเป็นผู้โชคดี ได้รางวัลคูปอง welcome drink ของโรงแรมไปค่ะ
เราจะเอาไปทำไม
<laughs> เอาไปแลกน้ำดื่มได้ค่ะลูก
น้ำอารมณ์เหรอ
เป็นน้ำอัญชันมั้งคะ
โอ้ยไม่กิน
ไปคิว ทุกคนทะเลที่นี่น้ำใสมากๆเลยนะคะ แล้วก็คนไม่เยอะด้วย นี่นะคะ น้ำใสมากนะคะ แล้วก็ชายหาดกว้างมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ อันนาอันดาก็คงจะลืมไปแล้วนะคะ ว่าตัวเองเอาเต่าไปซ่อนไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าอันนาอันดาจะจำที่ซ่อนเต่าได้หรือเปล่านะคะ อันนาทำอะไรไม่กินคะลูก
ข้าวเออ
<laughs> ข้าวสีเนี่ยเหรอคะลูก ไหนกินดิดูหน่อยกินโชว์หน่อย
อร่อย
โอ้โห อร่อย
เดี๋ยวขึ้นไปก่อนเดี๋ยวทำให้
อันนาดูอันดาอันดาเชฟอันดาทำอะไรไม่ให้กินวันนี้ เชฟอันดาทำให้ทำอะไรไม่ให้กินคะ
ทำไดโน
ไดโน ไดโนเสาร์ผัดกะเพรา
ไม่ใช่
ไดโนเสาร์ทำอะไรคะ ไดโนเสาร์ลวกจิ้ม
นี่มันคือทรายแสนน่าเบื่อ
สาแสนน่าเบื่อ
ว้าย
ทุกคน และก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับพวกเราค่ะ
โอ้ย
กินไปเลยครับ
ตาขาติด ตาขาติดออกมาหรือยัง ออกมาไม่ได้ถ้างั้นอยู่
เอาไปแล้วอันดานาไปช่วยป๊าเขาเร็ว ไปครับคิว คิวแล้วป๊าป๊าขาติดอยู่ตรงไหนอ่ะ ไปอีคิวนำไปแล้ว
ไอ้กูแจเปียกค่ะ
อ่ะเปิดหอยไปช่วยป๊าป๊าเหรอครับ อ่ะไปไปป๊าป๊าขาติดอยู่ตรงไหน อ่ะดานาตามพี่คิวไปเร็ว
สองอันนี้อาจจะช่วยได้
อ่ะไปไปไปตามคิวไปลูก ป๊าขาติดตรงไหน
น้ำใส่น้ำมาใส่ทะเล
ไหนป๊าขาติดตรงไหน
ขาติด
ไหนอ่ะ ออกมาได้ไหม
คนออกไม่ได้ ทุกคนออกไม่ได้
เอาเราช่วยป๊าหน่อยแล้วทุกคนป๊าป๊าขาติดอยู่ที่ทราย
ออกไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไง
ทำไงดีอะดานา
ขุดเร็ว
ขุดแล้วอานาอานาที่ขุดมาขุดแล้วคิวมาขุดแล้ว
ออกมา โอ้ยหลุดเข้าไปคิวขุดแล้วคิว
ต้องกรอกน้ำเพิ่ม
คิวไม่ช่วยขุดแล้ว
แล้วเรามาช่วยกันขุดแล้ว
จะเอาช้อน
อีคิวขุด
เดี๋ยวช้อนไอ้คิวช่วยขุดแล้ว
ขุดตรงนั้นมันจะช่วยได้ไงคิวมาขุดตรงเท้าป๊าสิลูก
ช่วยช่วยหน่อยครับ
มาแล้วอานามาแล้วอานาเอาอุปกรณ์มาแล้ว
ช่วยช่วยหน่อยครับ
มาแล้วอานามาโอ้โหอานาเอาที่ตักอันใหญ่มาเลยค่ะ
ครับ
เร็ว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  อ่ะดาตักน้ำมาช่วยอ่ะ
ใส่น้ำเพิ่ม โอ้ยทุกคน
อ่ะเร็วเร็วได้ไหม
จะสำเร็จไหม
ได้ไหมได้ไหม
โอ้ย จะสำเร็จไหมเนี่ย
อุ้ยขาติด
สำเร็จไหมเนี่ยขาติด โอ้ย
ได้ไหมได้ไหมไหนป๊าป๊าลองขยับขาสิได้ไหม
ไม่ได้
อุ้ยทำยังไงอะคิวป๊าป๊าขาติดออกไม่ได้
ได้ ได้ ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ทุกคน
ได้ไหมได้ไหมเอาออกแรงออกแรงอันนาดึงดึงอันนาดึงอืดอุ้ยได้แล้วข้างหนึ่งอ่ะได้ข้างหนึ่งอืดโอ้ย อีคิวป๊าป๊าขาไม่ติดแล้วครับ
ขาขาออกมาได้แล้วเกียว
น้ำทะเลกัน
เอา
น้ำมีเกมให้เล่น
เราต้องทำอะไรอ่ะลูก
หาเต่า
หาเต่าเป็นแบบไหนอ่ะ
หาให้อ่ะ
แล้วมันจะมีเหรอลูกที่ที่ทรายแบบเนี้ยนะ
หาเลย
มันจะมีได้ยังไงอ่ะ
เราหาเลยแล้วกัน
นะ
เกมหาเต่าเต่าอะไรอะลูก เต่าทะเลเหรอ
นี่ป๋ามันต้องอยู่ตรงนี้แน่เลย
เจอไหม <laughs> ทุกคนป๊าป๊ามาหาเต่า มีไหม
ไม่มี
ไม่มี
เดี๋ยวไม่มีเต่า
คิวมาช่วยหาแล้ว
ป๋าดูคิวตรงนี้อีก
พี่คิวไม่เอาที่ตักมาช่วยหาแล้วครับ
ไม่มี
ป๊านั่นไงที่ตักข้างหลังไงให้คิวอะ ให้คิวช่วยขุด
ไอ้คิวที่กดอ่ะ
คิวเอานี้ขุดลูกอันนั้นมันมันเล็กไปลูกจะเจอไหมน่ะ
ไอ้ที่กดอ่ะ เจอไหม
เจอไหมอันดาเจอยัง
ยัง
ยังไม่เจอเลย
อยู่ในทะเลหรือเปล่าคะ เต่าชอบแอบไปเล่นน้ำที่ทะเล เจอยังคะเจอยังคะ
ไม่เจอเลย พอแล้วอ่ะ พอแล้วหลุมสุดท้ายแล้วนะไม่เจอก็ไม่ขุดแล้ว
อ่ะป๊าป๊าก็เริ่มแล้วนะทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคน
เฮ้ยทุกคน เจอไหม เจอไหมเจอเต่าไหม
เราต้องดูนะทุกคน
เย
เจอแล้วเย้
้
นี่เราช่วยเต่าจากทะเลได้
คิวเต่ามีกี่ตัว
คือเราช่วยเต่ามาจากทรายได้แล้ว
คิวมีเต่ามีกี่ตัวครับ
เอาแต่ช้อน
เอาใส่ช้อนเอาเต่าใส่ช้อน
ไม่ได้ช้อน
เอาไปกินเหรอ
ไม่จะกินเต่าหรือไง
คิวจะกินเต่าแล้วลูก
เต่าแต่ช้อน
ไปหาอีกมันมีมันมีสามตัวมันขายอีกตัวหนึ่งนี่ได้สีเขียวแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะหาให้เจอนะป๊าป๊า ไม่มีแล้วเหรอ
นี่ไง
นี่ ดานาลงไปทำไมในทะเลลูกป๊าป๊าเจอแล้วข้างบนนี้นะคะ
มาเจอแล้วเนี่ย
นี่คิวอันนี้สีอะไรครับ
นี่อันนี้สีอะไรครับ
ที่น้ำเอง
สีน้ำเงินภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก
สีน้ำเงิน
รู้ไหมครับ
บลู
บู
ไม่ได้กิน
อ่านี่ได้สองตัวแล้วทุกคนขายตัวหนึ่งค่ะ นะคะได้สองตัวแล้ว
มีหรือเปล่าเพราะมันเหมือนหางเต่า
อันดานายังอยู่ในทะเลอยู่เลยค่ะ อันดานามาเฉลยหน่อยเลยอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนลูก ป๊าป๊าหาอยู่เป็นชั่วโมงแล้ว ป๊าเริ่มหน้ามืด ป๊าเริ่มหน้ามืดเลย หาไม่เจอ ใช่ไหมใช่เต่าสีแดงไหมทุกคน
ยังไง ไม่มีอะไรเลย
ไม่ใช่นะคะป๊าป๊ามั่วนะคะอันดาเต่าอีกตัวนึงหาไม่เจออ่ะสีแดงอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ หายไปไหนอ่ะแล้วเราต้องเอาเต่าไปปล่อยทะเลแล้วนะทุกคน ป๊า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 ยังขุดอยู่ ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอ
เคลช่วยป๊าป๊าหาเต่าหน่อยลูก อยู่ตรงไหนตัวหนึ่งลูก เดี๋ยวเราต้องช่วยกันเอาเต่าไปปล่อยนะคะ
ไม่มี มีสองตัวแล้วลูก
นี่มันจะมีสามตัว
ไหนไอ้ตัวหนึ่งอ่ะไม่มีอ่ะ นี่
นี่ป๊าป๊าเจอแล้วทุกคน เดี๋ยวให้คิวเอาไปปล่อย
นี
ใช่ไหม่ ใช่ไหม
นี่ไม่ใช่
ไม่มีป๊าป๊ามั่วมากเลยค่ะทุกคน เจอไหมเราจะเจอเต่าไหม
ดูนี่ นี
เจอแล้วทุกคนนี่เต่าสีแดง
่
อ่ะเราได้ครบแล้วนะคะสีเขียวสีน้ำเงินสีแดงเดี๋ยวเราไปปล่อยกันค่ะ
เราจะปล่อยเต่ากัน
อ่ะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเราจะปล่อยเต่ากันอันดาปล่อยสีอะไรมั่งคะให้เพื่อนๆดูด้วยสิลูก
เขียวกับชมพู
อันดาจะปล่อย สีแดงกับสีเขียว
หนูว่าน้าปล่อยหิน
หินนี่นี่สีน้ำเงินมีลูกนี่นี่ให้ป๊าป๊าปล่อยอ่ะ
ป๊าเดี๋ยวป๊าจะปล่อยสีน้ำเงิน
อ่ะดาปล่อยเลยไปปล่อยมันไปไกลๆเลยลูกอ่ะไปแล้วเจ้าเต่า อ้าวสีแดงไปแล้วอ่ะดาปล่อยตัวหนึ่งลูก อ่ะสีเขียวไปแล
ป๊าปล่อยดิ้
ว
ป๊าปล่อยเต่าเนี่ย
อ่ะป๊าป๊าไปฟิว
บ๊ายบายบ๊ายบาย้เลย
อ่ะไปแล วเต่าไปแล้วลูก
ปล่อยเต่าที่ทะเลแล้วลูกไป ไปบ๊ายบาย บ๊ายบายเจ้าเต่า
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ต่อด้วยนะไปเลยนะ
บ๊ายบายค่ะ
อ่า